สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่นาพี่น้องเอ้ย อยู่นา มื้อนี้สิมาหาน้องชายพี่น้องเขยหล่าก็มีน้องชายเด้พี่น้อง มีน้องชายแล้วก็มีน้องสาวเนาะน้องชายติดกับเขยหล่าเขยหล่าแล้วก็มีน้องชายแล้วก็น้องสาวหล้าเนาะ มื้อนี้สิมาหาเพิ่นเพิ่นขึ้นมาแต่กรุงเทพ มาแต่ไทย บ่ได้เห็นกัน ห้าหกปีแล้วพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาก็เฮิงแล้วแหละสองเดือน สองเดือนประมาณสองเดือนนี่แหละคิดว่า แต่ว่าบ่ได้มาหาเพราะว่า ขึ้นมาช่วงโควิดเด้ เพิ่นก็กักโตเนาะ กักอยู่เมืองก็สิบ สิบกว่ามื้อเพาะแล้วมา กักอยู่แขวงสิบกว่ามื้อแล้วมากักอยู่เมืองอีกสิบกว่ามื้อ แล้วมากักอยู่เรือนอีก สิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ยกักนะ มื้อนี้ก็เลยสิมาหา บ่ได้มา บ่ได้เห็นกันห้าหกปีแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่นาเดี๋ยวให้เบิ่ง เบิ่งข้าว นี่ ข้าวของ ข้าวแม่เนาะ ป๊าดข้าวเพิ่นงามเด้พี่น้อง บ่มีหญ้า งามงามเลยข้าวบ่มีหญ้าเพียงกันอำลำเลย นะ แต่ว่า ข้าวอยากลีบเนาะ ฝนตกดูโพดข้าวก็เลยลีบ บันไดเพิ่นก็ได้ พีหมดเลย ว่าเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งว่าซั่น เสร็จไปถามเลี้ยงงัวอยู่กับทุ่ง เดี๋ยวไปตามหาก่อน อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะหน้าตาสิคือกันบ่กับเขยหล่า ไผสิเฒ่ากว่ากัน เด็กเทพกับเด็กอยู่บ้าน โอ้ไร่นี่คักอีหลี เพียงกันอำลำเลย พู้ทางผู้สุกเลย ข้าวทางแม่เพิ่น สุกแล้วทางน่ะ ทางนี้ก็ หางใสแล้ว ใกล้สิสุกแล้วแหละแถวนี้ก็ได้ แต่ยังน้อยเวลาพ่อแม่ฮ้ายนี่ฮ้าย คือว่าข้าวก็สูงข้าวไปลักลี้อยู่ตามป่าข้าวนี่ บัดเดี๋ยวนี้คือข้าวคือเตี้ย ลักลี้บ่วิดเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าอยู่ทางนั้นเนาะ แชทถามว่าอยู่ทางนั้น ปะเดี๋ยวไปเบิ่ง คันสิเห็น คันบ่ย้ายอัน หม้องอยู่ก่อนเนาะ พุ่นเด้อพี่น้องไปเบิ่งทางนั้นเนาะ นั่นน่ะกับป้า เพิ่นลงเตาอยู่ เป็นพี่สาวของ พ่อเขยหล่า เฮ็ดบ่ป้า เออ เข้าไปใช่หมดจ้ะ
เข้าไป ถ้าถูกเราแรกเลยแล้วมันหมดมันไปเอาเยอะหมอ
อืมเขาไปแล่ได้จ้ะ
ถอนเขาแรกเข้าไปห้าขุดอันโหยานะ
โหสีดินนะ
อืม
เออไปขุดอยู่เจ้อ
ไว้เขาเราหงเขาจะไปบ้านนายหยุ่งคนละไปน้องเขา
ไปขุดอยู่ไปขุดอยู่บ้านนาหยง
อืม
เขาว่ามันลายบ่อยู่พุ่น
เออไฟผู้เวียงขุดจะลายอยู่เด็กเจ้าเดี๋ยวนี้มันมันจะหมดแล้วมันบ่มาหันเถอะเขาขุดลายอยู่ได้
มันบ่เลิกก็ขุดเนาะ
อืม
หัวสีดินพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่มีหอม
แล้วนี่มัน โอ้ยหมดแล้วกระดาษเหลี่ยมเขาได้ถูละหลูมันเยอะพอ
ยันดับเลย
นับนั่นแหละ
แต่เก่าเขาบ่เห็นชื่อเนาะป้าเนาะ
จักได้
ปีนี้รถ
อืม
โอ้ยชื่ออยู่คู่บ้านพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
อยู่บ้านก็บ่มีฮอดสิเห็นเลยตอน ตอนแรกตอนเขายังบ่ซื้อนะไปหาเห็ดปวกนะเต็มอยู่
เออก็แม่น
บัดเดี๋ยวนี้เราห้วย เกี้ยง แน่นลูกสาวเพิ่นก็ไปนำบ่
มันดิ้นมันไปดิ้น
ดินอยู่เจ้อ
ดิ้นอยู่ ทางเฮือนฉบักอนาภูบักตุนบัก เขาอัน อีแก้วอีภูเวงอีอนาภู
เออ เอออยู่อยู่เหินผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
มันอยู่เหินผู้เดียวมาฮะ
อืม
ห้องเอาบนหนาวเขามีอ้อ
เออ
อย่าไปดิ้น
เพิ่นว่าอย่าไปดิ้น
อายุเราไปดิ้นของเขามันมือมันเหยียนคำ
ข้าวน้ำก็มีที่กินแล้ว
อันนี้ก็ฝังเบิ่งคำคำนี่เขาจอบเบิ่ง
อืม
มันไม่ได้กินแล้วมันไปหากินขนมขนมแล้วมันก็
ยา
ยา คนเอาบุนาเขามีอ้อ
เคยจะเกี่ยวข้าวแล้วป่ะ
อือมันอยู่พอเกลียวแล้วค่ะเข้ามาแต่รถมันพ้นนี่นะถังมันพ้นนี่แหละ
อ๋อ เนาะมันก็สิไข่ๆแล้วคือว่าได้ผลก็ดิ
พ้น อืมนั่นแหละค่ะมันอ่อนลงค่ะ ทางเบิ่งนี่นะ
ของมันก็ว่าซ้ำนี้ก็จะพอเกี่ยวแล้วเนี่ยก็เนาะ
เออ
เลืองเลย
ถ้าข้านั่นเห็นเจ็กมัน
กว่านี้อีบ่
วันนี้
อืม
เขาไม่ได้ดอกเกลียวกับมือหนึ่งเท่านี้ เกลียวมือมือกับมือเดียวเขาได้เกลียวมือมือนะ
อืม
แต่มีแล้วกับนางน้ำมาเฮอคือเอาเกลียวมือมือนะ
อืม เขาแม่ก็ว่ามื้ออื่นบ่เพิ่นว่า
เออ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นว่า
ของเบิ้งนี่กูก็ของเบิ้งของเขาเกลียวนี่ของเขาเป็นตา มันก็เกลียวแล้วนั่น
เกี่ยวโลดเลยเนาะหมู่เกี่ยวก็เกี่ยว
นั่นย่ามัน ย่ามันมาอีกบ่มันมาอีละ มันเกิดง่ายเลยมันดอกหมด
มัน เออ แม่นเพราะว่าอันนี้นะมันโจะเฮาแล้ว
นั่นแหละยังวะ
สองมื้อเลยเด้มันก็เบิ่นผ้าก็ใส่อยู่
อืม ว่า ทางเบิ่งนี่นะก็ดีคันว่า
โดยปะ
นั่นเกี่ยวกัน
มาฮอดแล้วพี่น้องเด้ เนาะ มาแต่ไทยบ่ได้เห็นกันห้าหกปี ขึ้นมาก็กักโตอีก
เป็นรอย
จักมื้อกักโตน่ะอยู่กับแขวงน่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดมื้อ
สิบเจ็ดสิบแปดมื้อ
แม่ สบายดีพี่น้อง
น้องชายพี่น้องเบิ่งในหน้าตา <laughs> คือกันอยู่บ่
โอ้น้อง
ไผเฒ่ากว่ากันพี่น้อง
น้องก็แก่ก็อ้ายบ่
น้องได้ลื่นกัน ประมาณสองปีปีสองปีนี่แหละ น้องชาย
มันสิได้บ่ยินบ่บ่ใส่ไมค์ลอย
อ้าวมันเป็นหยังสิบ่ได้ยินเฮาก็เว้าดังๆ
โอ้สิดังจำใดก็บ่เปิดปะเลย
อ้าวก็นี่แหละเฮาก็ได้ยิน มากักโตอยู่แขวงน่ะจักมื้อ
สิบ
อ้าวเล่าเล่าแต่ตอนแรกก่อนเป็นหยังคือขึ้นมา
มันก็ จังว่านี่แหละสถานการณ์บ่ดีนี่แหละอย่าพุ่น
เป็นอะไรคือบ่ดี
โควิดโควัดเนาะงานการก็บ่ ค่อยอยากมีปานใด
อ๋ออันเป็นรปภก็บ่มีงานบ่เดี๋ยวนี้
ว้ายบ่หลายก็ย้านนี่แหละมันเสี่ยงเนาะ
ย้านหยังย้านโควิด
ว้าย
ล้อมหน้าล้อมแอวบ่
ทุกอย่างเลยเฮ้ย
อืม อยู่อยู่ในไสหม่องอยู่
อยู่ไสอยู่กรุงเทพแหล้วแถวรามอินทรา
เออ รามอินทรา
แม่น
อืมใช่ว่าประชาอุทิศ
โอ้ยไผว่าอยู่ภาษาอุ
อยู่รามอินทรา
แม่น
กมหยัง
จักแล้วกมห้อยอ๋อ
กิโลหยังกิโลหยังอยู่น่ะ
จังหวะลืมหมดแล้ว
เอ้าขึ้นมาบ่พอสองเดือนลืมเลยอยู่เป็นสองปีสามปี
อยู่แถวศรีไทยแหล้วแถวเขตบางนา
ศิริไทย
แม่น
เออเขตบางนา เพิ่นเฮ็ดงานรปภพี่น้อง
คมเขตนั่นแหละแถวรอบของลาดพร้าวนั่นแหละ
อืมย้ายไปอยู่แถวนั้น
แม่น
แต่ว่าย้อนโควิดว่าซั่นโควิดแล้วก็เลย โควิดมาระลอกเท่าใดตัวขึ้นมานี่ระลอกสองบ่หรือระลอกสาม
รอบสามแล้ว
ระลอกสามบ่
แล้วรอบล่าสุดนี่แหละ
เออนี่แหละระลอกนี่สามเด้เนาะ
แม่นน่ะนะ
ระลอกสามพี่น้อง อยู่บ่ได้
แม่นขึ้นมาเบิดแล้วบ่จ๊ะ
ยะ
ผู้อยู่นำกันนะบ่แม่นขึ้นมาเบิดแล้วบ่
มาโฮมเด้ซะ
มันอยู่คนละบ่อน
มาเฮ็ดงานอยู่ไส
มันอยู่ทางอีจัง
หมอบ่ได้มาบ่
ยังอยู่ทางสมุทรสาคร
เอออยู่ทางพี่อยู่คนละเขต
คนละเขตกัน
ค่ารถแพงอยู่ขึ้นมาน่ะ หรือว่าปกติบ่
ปกติแล้ว
อืม
นั่งรถอันนี้มา
นึกว่าตัวเขาขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่
หื
นึกว่าค่าตัวมันแพงบ่ได้แพง
บ่นะปกติ
เออมันก็ปกติเนาะ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วข้ามเลยหรือบ่ขึ้นมาเลย
ไม่ขามตัว
นึกว่าเขาอัน กักโตไว้อยู่กับทางพังพุ่นพอ
โอ้ยเพื่อ บ่แล้ว แต่ว่าคนหลายเนาะไผก็ย้านให้ไผก็ คือว่าแล้วตกงานแน่บ่มีงานแน่ก็ขึ้นมาแล้วไผก็ได้มาเริ่มต้นใหม่ก่อน
อืม ส่วนหลายก็สิตกงานหลายเนาะ
แม่นั่นนะ
มันเพราะว่าช่วงโควิดเด้ปิดกิจการเด้บ่แม่นว่าเฒ่าแก่ไล่หนีไดปิดกิจการมันบ่มีงานเฮ็ด
โอ้หลายขึ้นมา มื้อละสร้างมื้อละ
ขายของอิหยังเขาก็บ่ให้ขายเนาะ
แม่น
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นก็ได้ขึ้นมาพี่น้อง
เฮาให้ล็อกดาวน์ให้เนาะไปไสก็บ่ได้
แม่น
บาดนี้พอเฮาสิเฮาบ่เช่าห้องซื้อกินอีกโย มันก็ บ่ได้แล้ว
เงินผัดบ่มีเงินเข้าบ่
เอาไว้
มีแต่เงินออก ค่าน้ำค่าไฟ สมปีเนาะ ขึ้นมาฮอดแข้งปึ๊บ กักจักมืออยู่แข้ง
อยู่แขงสิบเจ็ดมื้อบ่สิบแปดมื้อนี่ละ
สิบเจ็ดสิบแปดมือแล้วก็อยู่เมืองเด้
ลงมาอยู่ในปากซองนี่มื้อนึง
บ่เล่นในเมืองแน่นี่นี่
ในเฮานี่นะ
เออ
สิบสี่มื้อ
เอออยู่ในหม่องเขยหล่าไปซักยาเด้พี่น้องไปซัก ไปฉีดวัคซีนนั่นเด้บ้านนาคำนาพวงนาคำ สิบสี่มื้อ แล้วก็มากักโตอยู่เฮือนอีก
เป็นเดือน
ประมาณเศร้ากว่ามื้อ จังได้อัน
ยังได้พูดออกแต่เฮือน
จังได้ออกแต่เฮือนเพราะว่าเขาปล่อยมาแล้วเขาเจ้าก็ยังกักให้กักในเฮือนอีกเนาะ รวมแล้วว่า สองเดือนปลายยังได้ออกมาเห็นหมู่เห็นพวก
เฮาก็กักนี่นะเฮาก็เพื่อความปลอดภัยเฮ็ดตามเพิ่นบอกนั่นแหละ
อืม แม่นตามเพิ่นบอกเพื่อความปลอดภัยของเฮาแล้วก็ ของคนอื่นนำ
เจ้าหน้าที่บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่
ฮ้าย
<laughs> มาเป็นสองเดือนบ่ได้เกี่ยวข้าว
เขาสิสุกผัดพากันกักหมู่บ้านแล้วเวียนเนาะ
บ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วเอาอีกแล้ว
ขึ้นมาเลยเห็นหยังบ่ได้เลี้ยงงัว
มันก็เลี้ยงงัวแล้วจะไปทางใดได้ใส่เป็ดกบ
อืม
เมื่อคืนนี้ก็ไปใส่กับป๊า กบหลายปีนี้เนาะ
ปีนี้กบหลายยอมรับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แบบว่า คันเกี่ยวเขาแล้วนะขุดนะซ้ำสิขุด
เออซ้อนๆกัน
หูละห้าหูละหกพู้นแหละ ย่านแต่มันบ่มีหูให้เข้าเพราะกระปูอยากหน่อยปีนี้ แต่กบนี่ยอมรับว่าหลายพี่น้องหลายอีหลี
หลาย ไปเทิงพุ่นก็หลายเนาะ
ไปทางใดไปใส่ทางใดขึ้น
ห้วยแดง
เออ
ขนาด
ใส่ในหน้าเขาบอกดูในห้วย
เจ้าห้อง
เออแต่ห้อง
ขนาดบ่มีเบ็ดเจ้าของนะ
เบ็ดมันจะกะลาง
จักร้อยกว่าลางมั้งสองร้อยบ่ บ่แม่นห้าหกโลบ่กบ
ปันปันกันใส่บ่
อืม ใส่ไปนำกันนั่นแหละ
เออยามไปนำกันเลย
แต่มัน กบกบตัวใหญ่เนาะ
ไผถือถือของไผบ่เกี่ยวเอาโลด
เออก็
ขอแต่ไผทัน
อืม เจียวเจียวกันอยู่บนคืนนั่นแหละ
สองคนน่ะไปน่ะ
อืมแม่น
เออ
ไปทางใดซะเจ้า
ไปทางไหนอยู่เฮือนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
แนวมื้อนี้คือมาได้
เรื่องแต่เช้ามันอิ่มนะแต่เช้า
มื้อมื้อนั้นดอกป่าลงโตงคือกันเท่านี้ก็บ่ใส่จิบ อยู่บ้านกันหลายขนาดบ่
พอได้อยู่ก็บ่หลายบ่ได้ของอันนี้มันหลายแล้วมันเป็นห้วยเนาะ อันนี้ใส่โตงใส่จิบในห้วย
อืมหมู่ หมู่หน้าก็ในหันเด้เราบ่อันน่ะ
ใส่บ่อยู่ให้หน้าก็
เราบ่ลัด
บ่ได้ไล่เลย
เราบ่ลัดในหันหน้าก็มันก็เลยลงมา
เออเรื่องเขาพี่เคยอ้อยนะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่
อืมบ่ได้
มันหลุดมาแต่น้องพื้เนาะ
เออ
ลึดๆบ่ยาม
ไม่
หลายๆเติบ
ได้หลายอยู่หั่นแหล้วแบบ
ฮอดบ่ประมาณห้าหกสิบปลาดุก
ฮอดนั่นแหละ
เออปลาค่อเด้
บ่พอบ่มีบ่พอพอเนาะสิบโต
เออส่วนหลายมีแต่ปลาดุก แต่แม่เพิ่นว่ากินหมดแล้วว่าซั่น
หน่อย กินในกูมือ
จักสิไปหาหยังบ่
เฮ็ดก็เศร้าออกแล้วบ่จังสิหาหยังมีแต่หน่อไม้แหละ
มีแต่หน่อไม้แหละเฮ็ดก็เซาออกแล้วกับกบนั่นแหละ อาใช้เบ็ดกบแล้วคันอยากอันน่ะ
โอ้บ่กินก็บ่เห็นน่าสิอยากจังเด้
ผมก็ใส่ เบ็ดกบสองเทื่อบ่พี่
อันนี้เขาก็ใส่อยู่คู่มือ
ขนาดเบ็ด สามสิบกว่าลางได้
หอย
ยังได้หลายเติบช่วงช่วงแรกนั่นแหละว่า รอให้น้ำมันแห้ง <laughs> เนาะให้มันมีแต่ในหนองเด้ มันก็เต็มอยู่ในหนอง
โอ้
ซ้ำสิใส่ ในแถวใกล้เฮือนนั่นแหละ
ใส่หลายเลย
แต่คนเขาก็ใส่อยู่แต่ว่าบ่ได้ปานใดนะแถวนั้น
ก็มีคนซื้อเนาะคืออยู่
เขาบ่ได้ซื้อบ่กบ
จากแล้วก็ซื้อก็ซื้อกินน้ำเล็กน้ำน้อยนั่นแหละ
เขาบ่ได้ซื้อแบบไปขายเนาะ
คือว่าแล้วมันขามพังบ่ได้เนาะติดโควิด
เออแม่น
แม่นบ่
เพื่อจะได้ใส่เทื่อหนึ่งก็เฮิงเติบเนาะ
อืม
มันก็หลายแหละกบ
มันปกติคือแต่เก่าจะให้แม่นอยู่ดอก บ่ได้ค่าบัตรเติมเงินอยู่ดอก
แล้วอัน มองชื่อกินก็ยากบ่หม้องเฮ็ดงาน
ก็บ่ยากก็ยากอยู่หั่นแหล้วเขาก็ปิดร้านเนาะ
อืม อืม
บางทีก็สั่งนั่นแหละ
สั่งออนไลน์
เก็บ สั่งออนไลน์นั่นแหละ
เอออันรถแก๊ปนะบ่
สั่งออนไลน์แบบแพงแพง
แพงเด้ออนไลน์
<laughs> แต่ละอย่าง
เพื่อค่าสิมาส่ง
เอาไปเอามาเราได้แต่ค่ากับข้าวเฮ็ดงานโอ้
เขาก็เสีย ค่ารถค่าล่างเด้
ลงคืออยู่ดอกบ่แต่ว่า
ค่าน้ำเมืองน้ำมัน สุดท้ายก็ขึ้นมาบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮายังว่า ข้าวก็บ่ได้ซื้อ กับข้าวก็บ่ได้ซื้อดอกคันมันก็นั่นแหละกบปูปลาหน่อไม้ ซื้อแต่พวกแป้งนัวเกลือนั่นแหละ
ธรรมชาติ ธรรมชาติเฮานี่แหละบ่
อ่าธรรมชาติอยู่แบบ เรียบง่ายคันอยู่พุ่นเฮาก็ต้องใช้จ่ายทุกอย่างพี่น้อง
แต่ว่ามันก็ธรรมชาติพู้นแหล้วมันหงอยเหงา
น้อยง้อยเงาก็ยายแล้ว
มันคือเนาะ
สิไปทางใดเฮาบ่เห็นอยากไป
มันคือเนาะว่าจักสิไปทางใด
สิไปทางใด เลี้ยงงัวเนี่ยสิง้อยเงายังสบายก็ดอกเลี้ยงงัว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง สังเกตอ้ายกับน้อง
มันแต่หนวดเนาะ อันนั้นหนวดเอาสิคืออยู่ดอก
<laughs> แล้วแต่ช่วงไผมัก
ผมกับพูนครับ
ทำเงินเนาะ ตัดผมบ่
แม่นแต่สิจงไว้ให้ยังมันมุนมัด
อืม เออตัดแล้วเนาะ ตั้ง แต่กี้ก็เฮ็ดงานนำกันอยู่บางใหญ่เลยน้องเพิ่นออกไปเฮ็ดงานอยู่กะ
โคราชบ่
โคราชบ่
แม่นบ่วะ ลืมๆอยู่ตอนนั้น
บ่ออกไปอยู่นำโฮมบ่หรือแนวใดละ
บ่แล้วตอนที่
ก็เลยบ่ได้เห็นกันพี่น้อง
ตอนที่แยกกันตอนนั้นว่ามาบ้านบ่วะ ตอนแรกๆ
ก็เลย จักไปทางใดลืมแล้วแหละ
มาบ้าน
ของว่าสี่ห้าปีแล้วบ่แล้ว
บ้าวผู้ไทยน่ะมาบ้านมา
แล้วก็เขยหล่าก็ ขึ้นมาบ้านเนาะขึ้นมาบ้านแล้วก็ มา นี่แหละ มาเป็นเขยหล่านี่แหละก็บ่ได้ลงเทพเลยลงไปเทื่อนึงก็ลงไปเล่นนำเขาปาเทน ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยัง
คือบ่เห็นเบ็ดจิตมันไปทางใด
ยังบ่ได้ไปจักเทื่อบ่ฮู้คือกัน โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อถ้ามักคลิปใดของช่องเขยหล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด Subscribe จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้องไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสบายดี